บริการเติมเกมราคาดี ได้ของไว ไว้ใจ M2N เติมเกมครับผม
สวัสดีครับ วันนี้ PROF. Ester จะมาทำการเคลียร์ Gertrude Cup ใน Final Match กันนะฮะ โดย damage หลักจะต้องประกอบไปด้วย มีด ธนู และไฟ ในทีมนี้เอจะเน้นแค่มีดกับไฟแค่ 2 อย่างเองนะครับ โดย Ultimate Skill นี่เอก็จะให้ลินเน็ตเนี่ยเลเวล10 ก็เพียงพอแล้ว แล้วก็ที่เหลือก็เลเวล1หรือ 2 ก็แล้วแต่ถนัดเลยนะครับ ในส่วนของค่า stat นะฮะ เอจะให้ลินเน็ตมี speed ที่สูงกว่า A2 แล้วก็ท่านไซรัส ส่วนวิโอลาให้ speed สูงกว่าลินเน็ตจะได้รับ buff ได้ทันนะฮะ แล้วก็ skill set ก็จะเน้นตามนี้นะฮะ เอสจะให้คลาสอยู่ข้างหลังเสริมไปด้วย เพราะต้องการ debuff โจมตีเพิ่มให้ผสมกัน จนศัตรูลบ 30% ของพลังโจมตีกายภาพนะฮะ แล้วก็มีเสริมถึกพลังป้องกันของโอฟิเลียให้แถวหน้าอย่าง A2 แล้วก็ท่านไซรัสนะฮะ นี่แล้วก็ passive ก็จะประมาณนี้ ส่วนของสวมใส่นะฮะ ถ้าเป็นมีดให้ถืออาวุธอาดามันไท ถ้าเป็นสมุดเวทให้ถืออัทรัสนะฮะ ก็แล้วแต่เลยว่ามีงบเท่าไหร่ก็จัดไปตามนั้นนะฮะ ส่วนประดับเนี่ย เอสก็หลีกเลี่ยงการใช้ Awaken 4 ของพวก 5 ดาว แต่ถ้ามี 4 ดาวอย่าง Class Syndicate Member ก็ให้ติดที่ A2 จะได้เพิ่มขยาย debuff ให้ได้ตอนเลือดเต็ม แต่จริงๆมันเป็นไปได้ยากเพราะว่าไม่ได้ใช้ อาจจะไม่มีประโยชน์เลยในโจทย์นี้นะฮะ ทั้งหมดก็มีแค่นี้ ถ้าพร้อมแล้วเอสก็จะไปคุยกับสาวผมบลอนด์คนสวยเพื่อเริ่ม battle กันได้เลย
こんにちはですの。
ご来場の皆様、大変長らくお待たせいたしました。ただいまより闘技大会決勝戦を行います。負傷者を出さないために自慢の大斧で怪我のもとを断つ。剛腕の薬師ガートルーだ。
腕が鳴るね。
そしてその王座に今日挑むのは挑戦者この戦いの行方は一体どうなるのか。王者の座はどちらの手に。決勝戦、試合開始。さあ強敵だ。挑戦者どう戦う。
ใน turn แรกนะครับ จะเน้นการ buff ตัวเองไปก่อนนะฮะ ก็ใช้ Insight and Empower Focus อันนี้ขอ debuff เป็นแค่
覚悟しろ。
เลเวล3พอ หมออันใช้แค่นี้ Regen Heal แถวหน้าฮะ แล้วก็เริ่มเลย
力を捨てろ。
まとめてかかってこい。
リスクに備えようか。
隙を見て治療、
守ってやんよ。
ありがとう。
うまいですね。どちらから仕掛けるのでしょうか。
จากนั้นนะฮะ ให้คลาสผสม debuff โจมตีเพื่อให้ debuff โจมตีของเกอร์ทูธน่ะลดลง 30% เพราะว่าเกิดจากคนละคน
ここは冷静に交代します。
ก็เลย จาก 15 บวก 20 มันเลยเกิน cap เป็น 30 พอดีนะฮะ แล้วก็ท่านไซรัสจ่าย Fireball ไป แล้วก็วิโอลาใช้ Blazing Dagger เพื่อให้ลดพลังป้องกันกายภาพลบ 10 แล้วเดี๋ยวเอสก็จะพึ่ง A2 ไปด้วย ก็จะได้ลบ 30 ไปเลยนะฮะ ดินเนตเข้าไป buff ครับ
見せてあげる。メルトフラムダガー。
これは痛い。
すまん。
力を届けます。
一旦引くか。
邪魔させてもらうぜ。
これは痛い。反則。
炎よ、
しかしレフェリー気づいてない。どちらから仕掛けるのでしょうか。
燃えろ。
ใน turn ที่ 3 ขึ้นไปนะ แนะนำว่าให้เลี้ยงเลือดอยู่ในช่วงมากกว่า 75% พอบอสถูก stun น่ะ ก็พยายามให้มันอยู่ในช่วง 50% หรือ 75% เอ้ยไม่ใช่ถึง 75% หรือ 1/2 ถึง 3/4 เอาแบบเข้าใจง่ายๆนะฮะ A2 ให้ใช้นี้ Berserk Mode Level 4 ไปเลย
めんどくさいな。
นะฮะ ส่วนท่านไซรัสนี่ก็เอาแค่นี้พอไม่ได้ใช้เยอะ โอฟิเลีย
では、行きます。
Healing Protection ฮะ แล้วก็
一丁やるか。
Regen Heal เพิ่ม
入った。
B モードで倒すか。
これは痛い。
炎よ、燃えろ。
守ってやんよ。
任せる。
懸命に味方を
ご加護。
ありがとう。
元気づけています。さあ、どう出る。
แล้วก็ให้ A2 จ่าย Piercing Strike ส่วนท่านไซรัส เพิ่มไฟบอลไป เอานี้สักเลเวล3พอ แล้วก็วิโอล่าทำแบบนี้
ここは冷静に交代します。
skill Point Snatch แล้วก็ให้ ลินเนต เข้าไป ulti ครับ
私の踊りご覧あれ。マジックスナッチ。
両者牽制し合っています。
すまん。
力を届けます。
すまないな。
隙を見て治療、うまいですね。
しつこい。
これは痛い。
炎よ、燃えろ。
さあ、どう出る。
แล้วก็ค่อยๆผ่อนให้เป็นเบานะฮะ ให้ A2 ตีปกติ แล้วก็
やっ。
V ทำแบบนี้ โอเค และจากนั้นหมออัน เอ้ย ไม่ใช่ถูกป่ะ หมออันอยู่นี้ โอเค
ここは冷静に交代します。
ยังไงลินเน็ตก็รอดอยู่แล้วฮะ ถ้าประเมินวิธีเล่นเป็น
力を捨てろ。
炎よ、燃えろ。
一旦引くね。
守ってやんよ。
ああ、どう出る。
ต่อมาให้นุกสดไปเลย ทำแบบนี้นะฮะ
本気を出せ。
マジックスナッチ。
これはうまい。
しつこい。
アールデイグニス。
よしっと。
助かった。
これは痛い。隙だらけだ。今ならどんな技も入りそうです。
ตอนนี้เลือดของเกอร์ตูดอยู่ที่น้อยกว่า 75% ถ้าให้มันอยู่ช่วงมากกว่า 50% หรือ 1/2 นะฮะ ให้อยู่ในประมาณเส้นระหว่างไฟกับธนูจะปลอดภัยกว่า ฉะนั้นแนะนำว่าให้ตีเบาๆจะดีที่สุด เนาะ ไม่ต้องใส่แรงเยอะ เอาแค่นี้พอ แล้วก็นี่
やってやるぜ。
เอ้ย อันนี้เยอะไปก็ไม่ดี เอาแค่นี้พอนะฮะ เอจะใส่ไปประมาณนี้
アールデイグリス。
守ってやんよ。
これは痛い。どちらから仕掛けるのでしょうか。
แล้วก็ใส่เต็มให้สุดเลย อันนี้ขอเวล4ไปเลย เพราะว่าเอสจะทำให้เกอร์ตูดอ่ะมันเข้าไปตีไม่ได้ ก็คือหลีกเลี่ยงการโจมตีบางประเภทจากเกอร์ตูดก็เลยต้องเลี้ยงเลือดให้อยู่ประมาณนี้ เอสจะให้นางอ่ะ Battle Balm ไปเรื่อยๆ อันนี้ก็ขอให้ต่ำกว่า 50% ไปเลยนะฮะ
ここは冷静に。
見守っていて。
本気を出そうか。
แบบนี้ครับ แล้วนางก็จะเพิ่มโล่
マジックスナッチ、力を届けます。しつこい。
ありがとう。アールデイグリス。
これは痛い。ああ、どう出る。
และก็ขอ4ฮิตและก็มั่นใจว่าเราต้องรอด ต่อมาให้วิโอลาใช้นี่เวนเดตต้าแรงแค้นพยาบาท
私についてこられるか？
นะฮะ เพื่อลดพลังโจมตีให้ stack total physical attack ลดลงประมาณนี้ น่าจะลดได้ถึง 35 แต่ถ้าเวล 9 ก็จะเยอะหน่อย แต่แค่นี้ก็เพียงพอแล้ว โอเค เริ่มเลย
はあ、すべてを奪う。
เอาให้ต่ำกว่า 33% หรือ 1ใน 3
どこまでも熱く激しく。しつこい。
いた。反則。
アールデイグリス。
しかしレフェリー気づいてない。入った。ああ、どう出る。
ประมาณกึ่งกลางของช่องธนูก็น่าจะ1ใน 3 แล้ว อันนี้มั่นใจเลยว่าจะได้ประมาณนี้ ต่อมาเอสก็จะให้ A2 ลดพลังป้องกันกายภาพอันติ แค่ 10% ก็เพียงพอ แล้วก็ แบบนี้ไปเลยนะครับผม
マジックスナッチ。
เขาก็แบทเทิลบาร์มแล้ว
どこまでも熱く激しく。
โดน heal slash ไม่เป็นไร
くらえ。
บอกเลย เนี่ย เอสจะ finale ใน turn นี้แล้ว
これは痛い。
アールデイグリス。
入った。どちらから仕掛けるのでしょうか。
แล้วก็ทำการ finish
ここは冷静に交代します。
โอเค ลองดูฮะ
本気を出そうか。
やるぜ。
マジックスナッチ。
これはうまい。
しつこい。
アールデイグリス。
よしと。
ありがとう。
入った。チャンストライ。攻めるなら今です。
จังหวะนี้ถึง A2 จะ Berserk หมดก็ไม่ใช่ปัญหาละ เพราะคราวนี้ก็ง่ายขึ้นเลย
ここは冷静に交代します。
見守っていて。
本気を出そうか。
Finale です。
マジックスナッチ。どこまでも熱く激しく。
試合終了。いい勝負でした。両者健闘をたたえ合っています。
เนี่ยแหละ ถ้ากะประมาณเนี้ยผ่านแน่นอนฮะ
決まった。王者立てない。
嘘だろ。
決着。今ここに新たなる王者が誕生しました。お聞きください、この歓声を。熱き戦いを制した新王者への声を。
และนี่ก็คือการอัญเชิญ Gertrude ครับผม
私は戦う薬師だ。薬は人を救うためのもんだ。間違った使い方はあっちゃならない。いやー強いね。乾杯だよ。私はガートルード。世のため人のために戦う薬師さ。あんたも目的は同じ。悪党退治だろ。私も連れてっとくれよ。
เอาล่ะ คราวนี้ก็ชนะอย่างง่ายดายเลย แค่ประมาณ 12 เทิร์นเองนะฮะ ต่อมานี่ก็มาดูของรางวัลที่ได้ใน Task Complete นะฮะ เนี่ย ก็จะได้เนี่ย Influence Well 100 แต้ม ต่อมาถ้าอยากจะปั้น Gertrude ให้ได้เลเวล 100 ไวๆ ก็ต้องไปที่ Memoir Tale of Ostera คลิกคำว่า Site เลือกทัวนี่ สำหรับ Platinum Coin เนี่ย ใครสมัคร Grand Explorer Pass เนี่ย ก็ไปคลิกมาได้เลย เวลาขายคนก็จะได้คูณ 2 นะฮะ นี่ และนี่ก็สามารถสู้กับ Gertrude ได้เลยนะฮะ และพอได้ Medal of Victory ก็เข้าไปที่ Exchange กด Others แล้วนี่ไปที่ Fragment Gertrude นะฮะ ส่วนอันเนี้ยแลกก็ได้ไม่แลกก็ไม่เป็นไร ส่วนตัวเอสมองว่าไม่ค่อยน่าแลกเท่าไหร่ เดี๋ยวมันมีประดับที่ดีกว่าและ เหมาะสำหรับ Gertrude ด้วยฮะ ก็เลยมองว่าไม่ค่อยน่าแลกเท่าไหร่ ให้แลกหินก็เพียงพอนะฮะ ทั้งหมดก็จะมีประมาณนี้ แล้วพบกันใหม่ในคอนเทนต์หน้า สวัสดีครับ